สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สิบเก้า ลบห้า บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบสอง บวกสอง บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเก้า ลบหก บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ สี่สิบแปด ลบห้า บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบสาม บวกสอง บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก หกสิบสี่ ลบหนึ่ง บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด เจ็ดสิบแปด ลบห้า บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด แปดสิบสี่ ลบหนึ่ง บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า เก้าสิบสาม บวกสอง ลบห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ ยี่สิบเอ็ด บวกสาม บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบสิบหก ข้อที่สองตอบยี่สิบหก ข้อที่สามตอบสามสิบห้า ข้อที่สี่ตอบสี่สิบห้า ข้อที่ห้าตอบห้าสิบเจ็ด ข้อที่หกตอบหกสิบห้า ข้อที่เจ็ดตอบเจ็ดสิบห้า ข้อที่แปดตอบแปดสิบห้า ข้อที่เก้าตอบเก้าสิบ ข้อที่สิบตอบยี่สิบหก
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ